คุณผู้ชมครับก็มีตัวเลือกอีกแล้วล่ะครับ คือมีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเนี่ยก็บินข้ามน้ำข้ามฟ้ามา เพื่อที่จะมาดูหมูเด้งแต่เดินเข้าไปในสวนสัตว์โอ้โห คนเยอะแน่นไปหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนเส้นทางครับไปไหนครับ ไปชมลูกฮิปโปที่ศรีสะเกษ แทนที่นั่นคนน้อยและก็คึกคักไม่แพ้กันครับ มีรายงานว่าที่สวนสัตว์สมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับนับตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เขาก็มีการต้อนรับสมาชิกใหม่ ลูกฮิปโปโปเตมัสนะฮะระหว่างพ่อสมศรีกับแม่เกษรินนะครับ ให้กำเนิดลูกฮิปโปตัวน้อยมาหนึ่งตัววันนี้ทราบแล้วนะครับเป็นเพศเมียด้วยความน่ารักน่าชังนะฮะก็เลยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแห่ชมมาถ่ายรูปแชร์ไปทั่วประเทศ และก็ทั่วโลกครับทำให้เกิดกระแสความนิยมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ครบแปดวันแล้วน้องฮิปโปตัวน้อยที่เกิดมาก็ยังติดแม่อย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ ด้วยกระแสหมูเด้งมาแรงครับก็เลยส่งผลให้หนุ่มอังกฤษกับแฟนสาวชาวไทยนี่เดินทางข้ามฟ้ามา เพื่อมาดูลูกฮิปโปหมูเด้งที่ชลบุรีแต่ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวมากเนืองแน่นไปหมดนะฮะไม่สามารถจะแทรกตัวเข้าไปชมได้แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าที่ศรีสะเกษนั้นมีลูกฮิปโปเกิดใหม่น่ารักเช่นกันก็เลย หันหัวเรือนะครับ <laughs> มันไม่มีเรือมาสิหันหัวรถนะครับนะจากจังหวัดชลบุรีนี่นะครับมาไกลกว่าห้าร้อยกิโลเมตรเพื่อมาชมลูกฮิปโปตัวน้อยที่แสนน่ารักของศรีสะเกษนะครับโดยสองสามีภรรยาก็เดินทางมานะครับ บอกว่า แฟนเนี่ยเป็นคนอังกฤษเพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยนั้นมีฮิปโปที่โด่งดังมากอยากจะมาเจอ เจ้าหมูเด้งนี่แต่ว่ามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว นะปรากฏว่าคนเยอะมากเลยก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่ศรีสะเกษเพราะว่าพบเจอเอ่อกระแสความนิยมไม่แพ้กันก็เลยชวนกันมาขับรถมาเมื่อเช้านี้พอมาถึงก็เห็นคนมาเที่ยวชมกันมากเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มากเท่ากับที่ชลบุรีอันนั้นแน่นมากก็เลยเดินทางมาชมได้ง่ายหน่อยส่วนตัวเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่ารักดีและก็ประทับใจมาก ส่วนลุงคานครับลุงคานนี่แกเป็นพี่เลี้ยงผู้ดูแลฮิปโปที่เกิดใหม่เนี่ยแกก็บอกว่า ผมเนี่ยดูแลฮิปโปตัวแม่นะก็คือแม่เกษรินเนี่ยมาตลอดเลยละครับ ทำความสะอาดบ่อทุกเช้าดูแลจนตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกออกมา และที่สำคัญในตอนนี้เริ่มสามารถเข้าใกล้ตัวได้แล้วนะเออแล้วก็ไปมองดูเพศได้แล้วด้วยเป็นเพศเมียเออเป็นผู้หญิง แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่ เพราะว่าเพิ่งเกิดมาประมาณสักแปดวันเท่านั้นเองกำลังเริ่มคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวบ้างแล้ว คือไม่ค่อยตื่นตระหนกเหมือนตอนแรกๆ และคุณแม่เกษรินนี่ก็ไว้วางใจผู้คนมาก และก็นักท่องเที่ยวที่มาชมเนี่ยแกก็ชินแล้ว ยอมให้ลูกน้อยมาเดินเล่นโผล่หน้ามาให้กับน้องๆนักท่องเที่ยวได้ชมอย่างใกล้ๆ ได้ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนี่ครับ ซึ่งผมก็จะคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะเพื่อความปลอดภัย ส่วนที่มีกระแสข่าวแชร์คำกล่าวอ้างออกไปว่าน้องไม่เด้งนี่นะ น้องไม่มีออร่าหรือว่ามันไม่ไม่เหมือนกับน้องหมูเด้งอะไรต่างๆมาบูลลี่กันเนี่ยผมก็ชี้แจงว่าน้องหมูเด้งที่จังหวัดชลบุรีนั้นเขาเป็นฮิปโปแคระแต่น้องเราที่ศรีสะเกษเนี่ยเขาเป็นฮิปโปโปเตมัสนะแต่มีความน่ารักอ่ามันก็จะค่อยๆเริ่มขึ้น พอพบเจอเด่นชัดขึ้นเนี่ยหมูเด้งที่ชลบุรีสองเดือนเนี่ยเอ่อค่อยเด้งออกมา <laughs> ของเรานี่แปดวันแล้วมันยังไม่เด้งนะมันต้องรออีกนิดหนึ่งมันจะเด้งขึ้นมาเองนี่ตอนนี้ก็เริ่มซุกซนตามพฤติกรรมของลูกฮิปโปแล้วเออผมก็รับรองว่ามีออร่ามีความน่ารักแล้วก็จะเด้งๆเหมือนกันอย่างแน่นอนทีเดียวนะฮะแล้วก็รอวันว่าเออเขายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับว่าจะชื่ออะไรดีเนี่ยนะครับเป็นเพศเมียนะครับไม่รู้เขาเขาเริ่มมีการประกวดกันหรือยังนะเออใครที่สนใจก็ลองลองดูนะฮะ